ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอหนึ่งแล้วนะครับ ขณะเรา กำลังออกลาดตระเวนนะครับปิดอ่าวรูปตัวกอนะครับ ครับเราพบหลักโพงพางนะครับ กั้นขวางทางเดินน้ำนะครับ เขาจะกางขณะน้ำลงนะครับ เพื่อที่ให้สัตว์น้ำนะครับที่ไหลมาตาม ไหลมาตามน้ำนะครับ ไม่มีเล็ดลอดเลยครับจะเป็นลักษณะถุงอวนนะ ถุงอวนกลางนี่ครับขวางเนี่ย ในที่เกิดเหตุยังไม่มีผู้ใดนะครับแสดงตนเป็นเจ้าของนะครับ บางทีก็ทำการรื้อถอนนะครับ โพงพางดังกล่าวนะครับจะเป็นลักษณะถุงอวนนะครับกลางขวางทางน้ำอยู่นะครับ เพื่อให้สัตว์น้ำนะครับที่มาตามน้ำเนี่ยไหลมา ติดหมดครับตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยจะเป็นหลักหลักไม้ไผ่นะครับก็จะผูกกันหลักเอาไว้เนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่โพงพาง ขนาดใหญ่เลยนะครับ เจ้าที่เก็บกู้นะครับ ในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ใดนะครับแสดงตนเป็นเจ้าของนะครับเจ้าหน้าที่ จึงทำการเก็บกู้นะครับ คราวนี้สัตว์น้ำที่มันไหลมากับน้ำนะครับมันก็เข้าหมดนะ ทุกอย่างเข้าหมดนะครับ ไม่มีเล็ดลอดไปได้นะครับ เจ้าที่ก็ ทำการรื้อถอนนะครับตรวจยึด นี่คือตูดพงพางนะครับ นี่ครับสัตว์น้ำสัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่รอดครับต้องเสียชีวิตจบชีวิตหมดเลยนะครับ
ปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวจะ
ครับปล่อยเลยพี่นุ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับบางส่วนที่มันรอดนะครับเราก็จะ ปล่อยเขานะครับ เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ติดติดกันเลยเนี่ย อันนี้นะครับไม่มีถุงอวนนะครับเดี๋ยวเราจะทำลายนะครับทำลายหลัก หลักที่เขาปักไว้เลยนะครับ หลักโพงพางนั้นเนี่ย อันนี้เราก็จะ ถอนทิ้งนะครับ หน้าที่เห็นก็อีกหลักหนึ่งนะครับ เนื่องจากไม่มีถุงอวนนะครับ ผูกครับแล้วก็ใช้เรือดึงขึ้นมาครับ นี่ครับปากนี้นะครับกลางอยู่หน้าบ้านเลยครับ นี่เป็นบ้านชาวบ้านนะครับนี่เขากลางหน้าบ้านเลย เราได้สอบถามแล้วครับ
ไปครับ
ไม่พบผู้ใดนะครับแสดงตนเป็นเจ้าของนะครับเจ้าหน้าที่จึงทำการ รื้อถอนตรวจยึดนะครับ เครื่องมือประมงโพงพางดังกล่าวนะครับ ไปเราไปดูกันครับ นี่ครับขวางทางน้ำเลยครับ สัตว์น้ำที่เข้ามาตามน้ำมันก็จะไม่มีโอกาสได้เล็ดลอดไปเลยนะครับ ดูนะครับตาถี่ยิบขนาดนี้ครับตัวเล็กตัวน้อยเสร็จหมดครับ ไม่มีโอกาสได้เจริญเติบโตเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาให้ดูนะว่ามีสัตว์น้ำอะไรบ้างนะครับที่ติดกับโพงพางปากนี้นะ นี่เรามากันหกหกนายนะครับเจ้าหน้าที่เรา หน้าบ้านเลยครับนี่กลางหน้าบ้านเลย นี่ครับกลาง เข้ามาถึงหน้าบ้านเลยครับ
ดึงไว้ก่อนดึงก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปจับ ประคอง
ต้องคอยดึงนะครับเดี๋ยวมันจะม้วนเข้าไปจากอีก
ไอ้หนูมันปล่อยเลยสิ
พุ่งขึ้นมาเลยเนาะไม้เนาะ
หนูมันปล่อยเลย
ท้ายปล่อยเลย
เรานะครับได้สองปากแล้วครับวันนี้ นี่ครับยาวเลยครับอวน ผืนยาวเลยนะ ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำนะครับ บางคนไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับเห็นเป็นแค่ เป็นเสาหลักปักแล้วก็เป็นทุ่นแค่สองอันนะครับ แต่พอเราเอาขึ้นมานะครับนี่ยาวมากเลย ดูนี่ยังไม่ถึงตูดเลยครับ ยังไม่ถึงตูดอวนเลยนะ
ปากปากไหนนะ
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูสัตว์น้ำอะไรนะครับที่ติดมากับพงพางนะ
กุ้งเนี่ยไหม ปู
ดูครับ
ถ่ายดิ กุ้งมีปู
ตัวเล็กตัวน้อย
ปล่อยนะ
นี่ครับนี่ปูนี่วัยเจริญพันธุ์เลยครับนี่ปล่อยครับคือดูธรรมชาตินะ
มีปลาไหม
นี่ครับปลาเล็กปลาน้อยตายหมดนะครับ
ไม่นี่ปู ปู
ทำลายเสานะครับ ครับเจ้าหน้าที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
โอ้เสาเลย
ไม่มีหูใช่ไหม ฝั่งนี้ไม่มีหู
ตักโดนโดนตัวไม่มี
เป็นพงพางนะครับหลักที่สาม
ตีวงขวา เลี้ยวขวาสุดหลังนะอุดหลังนะ อ่าอย่างนั้นแหละ
หัวสะบัดขวาพี่เอาหัวสะบัดขวา
หลุดมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราโยกไปโยกมานะครับเรือนะครับ โยกเสานะครับ ก็หลุดหลุดขึ้นมาแล้วนะครับ
โทษนะว่า
เปลี่ยนไปเข้าฝั่งนู้นก็ได้พี่อุด อ้อมไม่เข้า ปล่อยไหมปล่อยอุดป่ะ
นี่ครับนี่เป็นถุงอวนนะครับ ขึ้นมาแล้ว มีทั้งขยะ แล้วก็ สัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับ
เล็กน้อย
นี่ครับตายนะครับ ต้องจบชีวิตเพราะโพงพางนะครับ แทนที่มันจะได้เจริญเติบโตได้นะครับ
ชีวิตมีค่า เนี่ย
ครับเราจะปล่อยนะครับนี่ สัตว์น้ำเราทำลายเสานะครับเพื่อ ที่จะไม่ให้เขานะครับนำไป ใช้งานได้ต่อนะครับ
หรือว่า
เพราะถ้าเราถอนไป
เขาก็เก็บไปใช้งานต่อได้อีก
เขาก็เขาเก็บไปปักต่ออีกครับ
ต้องครับ ขอบคุณช่างภาพคุณนุด้วย
เราก็ทำลายให้มันเกิดเกิดรูนะครับน้ำมันเข้าได้มันนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วครับ พงพังนะครับ ปากที่สี่
ก็เป็นการที่ ทำการประมงผิดกฎหมายนะครับ ก็เรานำทีมเรือตรวจบางพึ่งเข้ามาเก็บกู้
ถุงอวนขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูมีอะไรบ้างครับ ตายครับจบชีวิต
ปล่อยเลย
จบชีวิตพระพงพางครับบางตัวก็ยังรอดอยู่
ใกล้
นำขึ้นนะครับ
ไฟยังติดอยู่เลยพี่พี่เว้ย อะไรได้กินกล้อง เดี๋ยวขอที่
หนึ่งปากนะครับ ยาวเป็นสิบกว่าเมตรเลยครับเนี่ย เจ้าที่กำลังเก็บอยู่นะครับ นี่แค่ปากเดียวนะครับเนี่ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ยาวมากเลยนะครับ สิบกว่าเมตรครับ วิธีการพับนี่ครับ นี่ครับเป็นระเบียบนะครับนี่
แล้วพอไปสักพักนึงพี่เล่ดึงดึงเนื้อครับ
ปากนี้ก็ยาวมากเลยครับเนี่ยเกือบยี่สิบเมตรได้นะครับไปถึงถนนนู่นเลย